อุ้ยลมแห้งขนาดนี้เอ้าอ่านแล้วป่ะ สวัสดีครับผม บ่าวบอยรายงานตัวคลิปนี้ น่าจะเป็นใกล้ๆสีล่าสุดแล้วล่ะพี่น้องตีหมักแดง อากาศเย็นครับผมหลังจาก2-3 มื้อที่แล้วหิมะตกนะครับอันนี้ก็มีแต่ลมเป็นไงครับบาวี่โอ้ยแข็งขันขนาด
เอาครับหนาวเย็นเย็นอากาศเย็น
สวัสดีพี่น้องไป
เย็นสดชื่นสวัสดีครับ
ครับก็คือนะครับสุดท้ายใกล้แล้วล่ะก็คือประมาณอาทิตย์กว่าบ่คือจะ
โดยประมาณครับ
ประมาณอาทิตย์กว่าก็ที่เริ่มมันก็บักแดงมันสิเริ่มนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งบักแดงครับพี่น้อง เบิ่ง มันก็แตกมันสิแตกแล้วแหมครับมันเป็นวุ้นแล้วนะครับลักษณะมันสิแตกแล้ว นะครับผมบ้าวบ่อยก็หาได้แน่บ่ได้แน่แต่ส่วนมากก็บ้าวบ่อยหาตีบักไม้แต่งซี่แหละครับผมแต่ทั้งเทื่อบ่ได้อีหลีกันเล่มคือเก่าละครับทางกันนี่ทั้งเทื่อนะครับเป็นไดเนาะฝากถึง พ่อแม่พี่น้องที่มาหมานกันบ่ครับผม ถ้าหมานก็ ใส่คลิปมาให้แน่เด้อครับเด้ออยู่ภาคใดตรงใดนะครับ ก็ดีใจน้ำนะครับกันมันเธอเบ้าไหวก็ถือว่าโอเคดอกปีนี้นะครับเนาะแต่ราคาก็บ่ปานใดแต่ว่าก็ เฮาก็เอาหลายว่าเอาล่ะครับผมนะ บางที่ก็เนาะเฮาก็หวังว่าเฮาสิได้เฮาก็ มาเจอราคาจังซี่ซะก็บ่เป็นหยังดอกเนาะครับก็คือ การตีบักไม้เบ้าไหวก็คือเก่าเหมือนเดิมก็หาบักไม้จังซี่ล่ะครับผมตีไปเรื่อยๆลักษณะบักไม้ของบ่าวบอยตอนนี้เป็นโล้นห้างครับผมนี่แหละครับลักษณะโล้นห้างที่แหละครับส่วนน้ำมัน ล่าสุดแล้วเด้ นะครับผมโดยรอบนะครับจะมีบักไม้อยู่นะครับตีได้ตีมือละ100กว่า ครับมือละ100กว่าบืน200นี่คือสิยากครับช่วงนี้หรือแคมใดหรือพ่อพี่น้องนะครับที่มาเก็บบักไม้ที่ มีบักไม้ดกได้ก็ล่องว่ามาได้ครับเด้อบักไม้เหลือติดครับ จังใดนะครับติดต่อมาเบิ่งแน่นะครับผมกันได้หลายก็ได้ เพราะว่ากับช่วงนี้ก็สีมันทุกคนอยู่ดอกมันใกล้สิจบเกมแล้วเนาะถ้าว่าบ่อยก็ยังพอได้อยืนละ ครับผม สำหรับปีนี้นะครับหมักแดง ราคากับบ่ปานใดมันดำกับราคาบ่ทรง ถ้าก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ ไอ้ที่เว้านี่จมดิเนี่ยโอ้ยพ่อแม่ <laughs> คือว่าที่จมกระดอกกระเดือเด้อบ่บ่อยว่าไปเสีย ธรรมดาละเนาะเฮาก็อยากได้หลายถ้าเฮ็ดจังไดได้ราคามันบ่ให้ อันนี้เฮาก็บ่รู้กับเพิ่นดอกมันก็มาเก็บคือเก่าหั่นล่ะ ได้หน่อยเฮาก็เก็บหลายไปหาเอา นะครับเด้อบ่าววี่มีเรื่องหยังเว้ากับพ่อพี่น้องบ่
ครับ ส่วนมากเรื่องเล่าเบาบ่อยนอกจากตีบักไม้แล้วก็มีเรื่องผจญภัยหลายๆอย่างครับแต่ละมือ
โอ้ยหลายอย่าง
บ่ซ้ำกันครับ
ม่วนบ่ครับ
ม่วนครับ
แหน่ม่วนนี่บ่ฟ้อน
โอ้บ่มีเพลงประกอบครับเมื่อเนี่ยบ่มีเพลงประกอบ
ตีได้ถังเอาแล้วกันตีได้ถังครับพี่น้อง เฮ้ยกันเฮ็ดมือออกมาอีกหน่อยนี่ก็คือเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเฮ็ดมือมา
จังซี่บอกว่านะ
บ่เฮ็ดมือจริงแหมตบมือลองเฮ็ดดูด้วย
บ่เต้น ก็ยังเต้นเต้นได้ดอก
เต้นไม่ออกไปครับผมจังสิว่าจังใดเนาะเต้นใช้เสียงคู่เสียงขาดไปสั่นละเสียงบักไม้นี่ล่ะครับผม ครับผมกะ บ่าวบอยก็ยังกำลังสิสรุปนะครับรวบรวมนะครับ ข้อมูลต่างๆพร้อมที่จะผลิตคลิปให้พ่อพี่น้องได้ รับทราบนะครับรับชมนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องการรายได้เป็นจังได ก็รายได้ก็ที่บ่าวบอยก็ได้เกริ่นไปหลายๆคลิปแล้วล่ะ ว่ารายได้มันเป็นจังไดแต่ก็บ่ยังบ่สมบูรณ์คือเดี๋ยวบ่าวบอยสิเฮ็ดนะครับเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดคลิปแบบว่ารวบรวมให้มันชัดเจนมากที่สุดนะครับก็คือต้องให้มันถูกต้องครับถูกต้องมากที่สุดแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจเอาในเรื่องที่การที่อยากจะมาเก็บบักไม้นะครับให้ตัดสินใจเองเลยลมแห้งครับพี่น้อง ลมแห้งกันสนฟาดตาครับผมโอ้ย เงียบไหล ก็มีน้ำตาแน่นิดนึงที่บอกนี่ซึ้งนะครับ ครับก็คือว่าแหละครับผมจะเฮ็ดคลิปตัวนั้นอยู่รอชมรอฟังคลิปนี้คลิปบ่าวบอยที่กำลังจะผลิตคลิปต่อไปให้พ่อพี่น้องได้รับทราบรับชมรับฟังนะครับคืออย่าเพิ่งเบื่อบ่าวบอยเด้ออันนี้มีเปิดมาเบิ่งบ่าวบอยยามใดก็มีแต่ตีบักไม้กับจมให้ฟังเฮ็ดจังใดบ่าวบอยก็บ่เก่งเนาะเป็นความหมายน่ะก็คือ จังซี่ล่ะครับผมก็บ่าววี่ก็ส่วนมากก็บ่าววี่เว้าให้ฟังล่ะขึ้นรถบ่มีหยังเว้าอยู่หั่นละเบิดมือเบิดเร่งนั่นแค่บ่าวบอยก็ใครเนี่ยก็กับเราล่ะบ่อยากนอนครับผมสาวน้ำมื้อนั้นนะครับบ่าวบอยเป็นคนเงียบๆบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยจาดอกครับผมสรุปแล้วก็คือ
อืม อืม
ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับคือบ่าวบอยกำลังจะ รวบรวมอยู่นะครับฝากไว้นะครับกับพ่อพี่น้องนะครับที่อยากจะมานะครับ ครับความลำบากเป็นยังไงยังเป็นยังไงลอง ย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งคลิปบ่าวบอยที่ผลิตมาเรื่อยๆถ่ายทอดให้พ่อพี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับผมเป็นยังไงก็ตัดสินใจเอานะครับสุดท้ายนี้บ่าววี่ฝากถึงพ่อพี่น้องบ้างครับ จะเอาเสียงกัน
สำหรับมื้อนี้หนาวเหลือเกินครับ
เนี่ย น้ำเนี่ย โอ้ย
เรื่องเล่าบ่าวบอยส่วนมากสิมีแต่ปีหมากไม้ล่ะครับ
จะกินกับพี่ดอก
แต่ว่าอีหลีแล้วอยู่กับการผจญภัยครับ
เออ
ผจญภัยหลายๆอย่างแต่ละมื้อบ่ซ้ำกันครับ ปีหมากไม้ก็อีกแบบ เรื่องผจญภัยก็อีกแบบแต่ว่าเรื่องสนุกก็อีกแบบ เบื้องหลังอาจจะเป็นน้ำตาก็ได้ครับ
เฮ้ยมันมีอยู่บ่
แต่ว่าต้องฟังกันต่อไปครับ
น้ำตาแบบว่าหัวเราะแบบสนุกสนานนี่บ่
หัวเราะเพิ่นครับหัวเราะจนน้ำตาไหล
จนน้ำตาไหลเอ้ยก็ว่าอันสัตว์แน่ครับผม
ครับ อากาศมันเย็นครับ
อากาศมันเย็นนะครับนี่ก็ฝนฟาดตาครับพี่น้องเอาโอเคเบาไหวสรุปนะครับปลาบักไม้ปลานี่นี่ดกนะครับ ดกอยู่จะถือว่าหลาแล้วล่ะแต่ว่าบ่มีเสียวเท่าไหร่มื้อนี่
เอาจัก200
200เลยวะ
200พอป่ะครับ
เอาพอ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 ครับโอเคเห็นว่า200กับ200เที่ยงเนี่ยนะเตี๋ยบอกไม่200ครับ โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นบ่าวบอยจะขอ
ตอนนี้สิบายแล้วครับ
บ่สิขอล่าจบคลิปนี้แต่เพียงส่ำนี้นะครับโปรดติดตามคลิปต่อไปให้บ่าวบอยน้ำเนเด้อพึ่งเบาเบื่อบ่าวบอยนะครับ FC ที่น่ารักรูปรอทุกคนนะครับฝากไว้ครับผม อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ